ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เจ้าฟ้าแดดกับเมืองเชียงเหยียนกำลังสิขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง กำลังสิไปห้าค่ะ นะคะ แม่นบ่
สิได้ห้าบ่บ่นี่นะเขาว่ากระชับกระชับ
ฮะ
สิได้ห้าบ่บ่เนี่ยเขาว่ากระชับกระชับ
กระชับอ่ะ กระแซงเขาเห็นหน้าสามคนเนี่ยเขาก็หัวรอรัดแล้ว ไม่แม่นออกไปล่ำได้ออกไปเล่นตลก
บ่ ว่าเขาสิหัวดอกข่อยหัวลอยแซ่บดอกก็รู้
เอียงเกาะ
ข่อยว่าข่อยหัวลอยแซ่บดอกก็รู้ข่อยว่า
จี
เฮ็ดหนาคือเหม็นขี้อยู่บ่เซา
โอ้ย สะแหมสะแหมสะแหมเออ <laughs> เบิ่งหน้ามัน
<laughs>
<laughs> แม่นบ่ <laughs> เฮ็ดหยังก็ว่า
ตั้งแต่ยังตั้งสายยาให้เฮาบักนาสแมัหีมาละ นอน
<laughs> ผู้ใด
ต่อละ
แม่นพวกเขาว่า
มันก็แม่นอีหลีเนาะ
เอา
ตูลงมาตีกันแล้วภายในวงเนี่ย เออ
มันบ่ได้สมัยนี่หรอกอยากสมัยอยู่
<laughs>
ไอ้ทีมมาแปะหน้าผากให้นะให้สมัยหีนะ
โอ๊ย <laughs>
แปะหน้าผากก็จะเป็นบางยีเสมอน่ะ
อีหลีสิไปหามาแปะให้อยู่
คนยิ่งเสือมาบ่ใช่ดอก
ของงัวแหม เนาะมันจังไงเนาะอายลูกพี่เนาะเออมันจังเต็มหน้าอายะดีแหม <laughs> อยากมาใส่โอ้เขาหูเลยแหม <laughs> เดี๋ยวแค่คิดก็ขำแล้ว
ผู้นึงไปดอกแม่ผู้นึงใส่ส่งผู้นึงมัดหัว
อะ อีหลี
ถ้าข่อยสิเบิ่งผู้ใดดอก
เขาก็เบิ่งยามนี่ล่ะเออ
ผู้นึงก็อยากก็เพิ่นใส่ส่งผู้นึงก็อยากการมัดหัว
อีหลี มึงก็เฝ้าใส่เสียแน่ท้อกูว่า <laughs>
หนังไปหนังมาจะได้หนาวไหม
เสียง
หนาว
<laughs> เป่าใจเร็ว
เร็วๆนะอย่าโชว์อะไรหัวนมแหล่ๆนะเร็วๆ
ๆยังวะกูก็วางสละ
เบิ่งเอกแน่แล้วทานอะไรเนาะ โอ้แล้วทา
<laughs> เดี๋ยวถ้าไอไลเนอร์ติดคนตาพวกก็ว่า ฮะ โอ้ออริจีมากเลยไหน
ทาแม่ออริจินมาเนาะ
ฮะ
ทาสะดวกก็ทานี่แล้วทาคิว
<laughs> ยังก็ใช่ <laughs> แล้วถ้าสีสมกลางเครื่องได้เท่า
มันจะได้แนมเห็นไง
ถ้าสี สี
แม่นตาเราบ่ลงคือเจ้าได้แม่
สี
ตาเราบ่ลงคือเจ้าเด้
<laughs>
เราก็เลยทานนี่เวลาแน่มาเขาสิเห็นเด้ของเจ้าบ่เห็นได้คือทานนั่น
สี เอามาต้องบอกก็ได้เด้อีหลีมันเป็นบอกให้แล้ว
แม่นแต่ว่าของเรามันบางทีตามันบ่ได้เลิกคือเจ้าเด้เราก็เลยต้องทานใส่ท้อง
ดี ถ้ากันสีสมใหม่กว่า
แม่จะก็ทานท้อง
<laughs> ดี๋ยวกูว่ามันงอก <laughs> ลูกน้องว่ายายแหลมแหม <laughs> จ้าพง
จะได้ไปยืนเห็นคุณอยู่ข้างเวทีเนาะข่อยตกใจเบิด
มื้อคืนนั้น
ลงฉาก
อิหยังก่อนนะเดี๋ยวมื้อคืนไข้ออกก็ว่าไปเอิ้นเอาอันจ่าฝูงแหน่ <laughs> ขยันบ่ถูกเพลงกันแล้ว
นี่นะกลับไปนี่นะ
ติ เนาะเลาได้พนักงานดีเด่นอีหลี เขาให้ขึ้นเพลงหนึ่งเลาไปขึ้นเพลงหนึ่ง <laughs> บัดเพลงสิขึ้นอีหลีเลาบ่ขึ้นเดะบัดนี้เลาเข้าไปแล้ว <laughs> เอออีหลี ว่าหั้นเลามีแขกเดะเลานอนแล้ว
เออเนาะแต่แนวมาเก็บขัดเราก็บ่เกิน เพราะว่าใส่แนวมาเก็บขัดผ่านแต่ว่าเราใส่เก็บขัดอันคือจังอันออสเปร่าไหม
อีหลี
ออสเปร่าไหม
อพ่อปล
ยังนะ ยังนะแม่
ว่าแล้วมันสิบอกว่าถูก
เย้เย้เย้
อปพล
เย้เย้เย้เกมเกมไม่ยืนเกมจะเข้าเนี่ย
อ๋อ เอาพอละเออ
หยัง
เกมเกม
เข็มอยู่ไสล่ะวะ
ไม่ไม่
เอาให้มันแหน่ไสล่ะ
แขนหลุดแขนหลุด แขนหลุดเสียงแขนจะออกไปก็จะเหยียบไว้ดิบ่
<laughs>
แขนหลุดแขนหลุด
โอ้ย
ฮับๆเอาอันที่กูใส่ไว้แล้วเด้อ อัน โอ้เลาบ่ทันได้ให้รูดดอกเพราะว่าเลาสิระเบิด <laughs>
จะได้อันเนี้ยนะไปหาทางเขา เขาลำอะไรมาวะ
เบิ่งหน้ามัน
เฮ้ยเลี้ยงอะไรแล้วแล้วหาหนามาเฮ้ยนะหายใจไม่ออกนะ เขาลำอะไรมาวะ
ส่วนมันสิระเบิด
มือเปิดร่องไหมเขาลำอะไรมาวะ หันหน้าไป
<laughs>
ไฟใหญ่บอกไฟแสนเลย เอออีนี่
เอาไหมเอาไหม
ฟัง
เอา
ประกาศ
<laughs>
อีนี่ ความคุณน่าอายใครอ่ะ
หันใจบ่ทันแหม ซั่วสิเบิดเพลงซั่วสิได้ขึ้นลำแหม เออ
ว่าไงเขาขยับกันไปอีกว่าได้
เออ
แม่ทำถ้ามันยางขึ้นมาทีหลังมาได้กันหลายๆเนาะ
ง่าย ว่าเขาขยับกันไปอีก
<laughs> โอ๊ยหน้าแหม
วันลำบ่ได้บ่ว่าคนนั้น ทีละ
<laughs>
ฟังข่าวเขาประกาศกอง
เออ
คุณใหญ่บอกไฟแสน
หาเปล่า
ทีหลังแล้วจีหลี ไปกับแอบหัวเรามาสั่นเด้อแล้วคืออะไรเราหายใจบ่ดี
เดี๋ยว เอาใจซอยบักอันนั้นพู้น ฟ้าวเด้อล่ะ <laughs> ฟ้าวเด้อ
ใส่กันแต่คนรุดคนหลอนละนะ
เออ
ตอนแรกขาดตอนไหนวะ
คนหลองคนลวนลวงมาแล้วโอ๊ยบอกกับว่าถังชุย
ตอนแรกขาดตอนโค้งตอนนั้น แม่ป้าหอมแก้มบ่
เอาก็ใส่หางทีนี่ก็ได้ มันเจ้าตกแล้วละ มันพอลิ้นลิ้นอีหยังนี่ พอดินไล่นี่ละแล้วก็เสียแล้ว
นั่งไปยางแป้วคนตัวจะตกแห้ง
บ่
ที่แรกเขาจะว่าเลิกที่สองที่สองนะไม่มาที่สาม ก็แม่เขาเมื่อบนหนังสือเขียนงาน
เออ
เขียนงานกับครับวันเย็นเขียนงานก็ได้ ไปห้าเบื้องหน้าก็ได้ก็ได้
เอาเร็วแม่เร็วแม่
อ่ะ
<laughs> บักน้อยบักน้อย <laughs> น้อยไปหดเสียบแม่
โอ้ ไม่ได้ขึ้นยางกันด้วย ตามไปได้นะ
อีกอยากเพลง เดี๋ยวสองเดี๋ยวเพลงหนึ่งอยู่
เดี๋ยว
ได้ล่ะโอ้ตี ซอยสานแน่ หน่อยกูบอกว่าไปขึ้นตั้งโหดซิไม่อายมึง เขาเรียกอีกเพลงหนึ่งอยู่ก็ยังมา <coughs> เอาเร็วแม่เร็วแม่
กันใจ
โอ๊ย จะเป็นมึงเนาะ
โอ้ สาว โอ้ ไม่ได้ตายแล้ว
พี่ <laughs> เร็วแม่เร็วแม่ หันใจหันใจเยี่ยมๆกัน
โอ้จังหวัด
อึบอ่ะ เออ เรากดดันมึงแล้วเร็วๆแม่
มีฝามันมีฝาบ่
มีแล้วเนาะ กูเต้นเตี้ยวแล้ว
เอา
สีฟ้าสีฟ้า
สุดแต่ดิ
<laughs>
โอ้ย
หน่อยมาโหดเสียบหน่อย
เป็นยังแต่มาเปลี่ยนเวลาฉุกเฉินตลอดเลย
ให้บอกมึงอยากใส่ขาด ไปแล้วเอา อันนี้คือเบื้องหลังค่ะพี่น้องเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เช่นนี้คลิปหน้าบอกกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ